พามาทำข้าวผัดหมูและ tomyumกุ้งน้ำข้นรสเด็ด ข้าวที่แช่เย็นมาปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสรสดีค่ะ แล้วก็น้ำตาล ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ก็คลุกเคล้าสักหน่อย จากนั้นเราก็จะเพิ่มซีอิ๊วดำค่ะ เพื่อสีสัน ก็ตีไข่สักสองฟองจ้ะ ตั้งหม้อใส่กระเทียมลงไปนะคะ ผัดจนเหลืองและนำไข่ลงไปเลย จากนั้นก็หมูหมักค่ะ เราจะไม่ขยี้ไข่มากนะคะ ให้ไข่เขายังเป็นก้อน พอหมูค่อนข้างสุกก็ใส่ข้าวแล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัดไปสักพักก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกง่าย แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ใช้เป็นผักกาดเขียวแทนผักคะน้านะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ผัดไปสักพักก็จะได้ข้าวผัดหมูไข่เป็นก้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายสุดๆ กินกับแตงกวาราดด้วยมะนาวโรยพริกไทยนิดหน่อย เลิศเลยล่ะค่ะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่ตะไคร้ค่ะ มะขามเปียกใบมะกรูดค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย ผงปรุงรสเกลือค่ะ แล้วก็เครื่องต้มยำนี่นะคะ พริกเผา tomyum ต้มมาสักพักก็ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็กะทินะคะ พอหัวหอมค่อนข้างสุกแล้วก็จะใส่มะเขือเทศแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ลงไป จากนั้นก็นำกุ้งลงไปเลยค่ะ พอเราใส่กุ้งลงไปแล้วเราจะไม่ต้มนานแล้วค่ะ ก็พริกเผานะคะ บีบมะนาวค่ะ ราดลงไป ก็จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆ โรยด้วยขึ้นฉ่ายแล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ รสชาติดีเลยล่ะค่ะ tomyumกุ้งน้ำข้นจากน้ำกะทินะคะ เนื้อละมุนครีมมี่สุดๆค่ะ ไปลองทำกันดูนะ รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนจ้า